ต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบกล้องส่องดูในที่แคบแบบท่ออ่อนครับ ซึ่งเราจะไปทดสอบภายในหลังตู้ครับว่ามีอะไรตกลงไปหรือเปล่า อย่างแรกนะครับ เราจะเปิดปุ่มสวิตช์ปุ่ม power นะครับ ตามมาด้วยไอ้สวิตช์ของมอนิเตอร์ครับ หลังจากนั้นเราก็จะแนวกล้องเข้าไปในหลังตู้ครับ ซึ่งเราจะไปสำรวจว่า ภายในหลังตู้มีอะไรหรือเปล่า นี่ครับ
สายไฟ
ภาพที่ได้แบบนี้ครับ ซึ่งจะเห็นสายไฟนะครับ ว่าอยู่หลังตู้ยังอยู่ในสภาพดี แล้วก็ไม่มีหยักใยด้วยครับ และถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าเราใช้คนกับใช้กล้องนะครับ ถ้าเราใช้กล้องเราจะดูแล้วสะดวกกว่าครับ ในการเข้าไปมองในจุดที่ยากต่อการเข้าถึงครับ